สีหน้านวล
มวนไว้ซะก่อน
เข้าเข้าดินนวล
โอ้นี่ไงมาแล้วนี่นี่นี่
โอ้ยมันรอ
โอ้โห
แก
แกเอาอะไรให้หลวงปู่
พระแกจะถวายอะไร
ให้พระแกให้พระแกให้เอา นู่นหลวงปู่อยู่ทางไหน
วางวางบนนี้
ปู่วันเกิดเหรอ
ไม่ใช่
หัวเราะเองแกล้งหลวงปู่แกล้งหลวงปู่เหรอ
ตลกไม่ตลก
เฮ้ยหลวงปู่ไม่เอาหรอกไก่
แกล้งหลวงปู่อ่ะ
ก็มันเชือดคอมันกินไง
เฮ้ย
โอ้
ทำไมดุจังกินเชือดไก่กิน
ไก่ไก่ตัวพี่นะไก่ตัวพี่นะ
โอ้เชือดคอไก่เลย
เฮ้ย
อ๋อสิ
ใช่
เลือกแล้วเลือกหนึ่งอัน
น้าชายอยู่ไหน
ไก่มาเลยเหรอถ้าไม่ดูอะไรไป
พระแกเดินถึงไหน
อ่า ไก่เลยไก่เลย
ไม่ จะไปไหนอ่ะ
ไป
เอาไก่มาจากไหนเนี่ยฮะ
ไก่มา มาจากเราไม่เอามา
หนูเชิดไก่
เออ
ช่วยไก่มาไม่งั้นไก่ตายแน่
อ่าไป ไปไปเดินเดินเดิน มาเดิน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 ไทยเจริญ เดินเดินเดินทวังก้าวหน้าก็ต้องพากันเดิน
เขาหันไอ้ไผ่สีทองพ่อครูแล้ว
ฮะ
เขาหันไผ่สีทองพ่อครูแล้ว
ไผ่มาห่านไว้นั่นเด้
โอ้ยไปเบิ้ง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 ใกล้ๆเขาหั่นหมดแล้ว
มีแต่ไผ่สีเขียวเหลือ
นั่นเขาหั่นตั้งหลายต้นนะ
ช่วงนี้น้องปุณป่วยนะครับ
อ่าเป็นไร
ท้องไม่ดีไม่รู้กลางคืนตีสามลุกมาร้องปอบไงก็เลยบอกไปหาหมอ
เออรอมันมันบอกไม่เป็น
พ่อแม่ไปเลยหลับไปนอนเลย
มันพูดไม่ถูกมันก็เลยบอกไม่เป็นมันก็เอาแต่ปวด
ไก่ชนพระนเรศวร
ไก่ตัวพี่
ไก่เพิ่ง
โอ้ยเอา ไผ่ทองเขาออกหมดเอาแต่ว่าจะไผ่เขียวเว้ย เฮ้ย เขาตัดออก
เขาตัดเลย เอามีขวางหูขวางตา
รถหลบไม่ใช่หลบรถ เดินมาดิ
ไปเจออะไรทำไมตุ่มเยอะเลยอ่ะ
ใคร
ของเยี่ยมอ่ะ
ใส่ให้แล้วกัน
ยุง
ใคร
ยุงกัดคอ
พระเอกเอาซองมาถวาย
ยุงกัดคอตั้งหลายตุ่มนึงนะ
ไหน
ข้างหลังอ่ะตรงคออ่ะ
เขาทำเขาทำงานอยู่ตรงนู้นใช่ไหม ไปสวนนะครับ
ฮะ
เขามีทำงานอยู่ที่สวนครับ
น่าต้องคอเขายุง ยุงกัดเต็มเลยตรงคอ นั่นน่ะ
เยี่ยมเขา
ใส่เกือบ
เท้าเปล่า ส่วนน้องภูมิน้องภูมิก็เลยตาม เมื่อก่อนภูมิใส่
รองเท้าผมเยี่ยมถ้าแกใส่แทนครับ ใหญ่กว่าใหญ่กว่าเท้า ทำไมลูกมันจะหลุดเหรอ ใส่รองเท้าขี้ชาย
ไก่เราเดิน
ตรงไก่เนี่ยละมั้ง
รอหลวงปู่ด้วย ธรรมะเอ้ยธรรมโมระวังรถนะรถมาจากบวร
แอมบูเลนซ์มาครับหลบรถหลบรถมาลูก เอาเด็กๆระวังรถ เอาชิดข้างใดข้างหนึ่งชิดข้างหนึ่งชิดข้างเดียว ชิดข้างนี้ลูก
มาข้างนี้มาข้างนี้พระแกมาข้างนี้แล้ว
ใจเย็นๆใช้กันนะ อย่าใช้กัน
เฮ้ย
รถพยาบาลรถพยาบาลมาเยี่ยมรถพยาบาล
เออเขารู้เว้ยรถพยาบาล
ใครเป็นไรอ่ะมาจาก มาจากทางโน้นเลย
เออไปไปทำอะไรข้างโน้นนะฮะทำอะไรมาฮะ เฮ้ยใช่เหรอ มารับกบเหรอ ฮะ
บอบบี้ไปหน้าแล้ว ตอนนี้เรามีว่าวสามอันแล้วนะ
แล้วมันร้องบ้างป่ะเนี่ยตั้งแต่เลี้ยงมา ไก่มันร้องบ้างป่ะ
ไม่ร้อง
ไก่ไม่ร้องไก่ร้องว่าไง ไก่เวลามันร้องร้องว่าไง
โมไก่มาร้องโมโม ใช่ไหม
แล้วเขาก็โชว์ก็
ฮะมันร้องไงไก่เวลามันร้องโมโมหรือเปล่า หรือมันร้องเอ็งเอ็งเอ็งเหรอ ไก่อ่ะ หาว่าดูถูก เขาไม่ตอบหาว่าดูถูกว่าว่าถามแค่นี้ รู้นะว่าไก่มันร้องเอกเอกเอก
ไม่ไหว ทำกับข้าวให้ดีกว่า
จะยืนก็
พี่ดูแลเด็กนะหมอ
ไม่ ไม่ดู เขาเล่น A I O
เล่นแบบตาหน้าเหรอ
ไหนเขาทำอยู่ไหน เออมาคันเจอ
ท่านเดินออกด้านหลังแล้วก็ย้อนเข้ามาที่สวน
เนี่ยโมนันไปก่อนโมได้โมนันนั่น เขาปรับพื้นที่ตัวสูง
อ่า โอ้นี่ใครเอาถุงอะไรมา
มาพุงมาพุง
เอาลูกพุง
มาพุงมาต้น
โอ้โห
เด็กครบแล้วเหรอขาดไป ไม่ขาดครับไปนู่นหมดหกเลยฮะ
แจฟัน
เออชอบกินไหม ฮาราคิรี
ฮาราคิรีฮาราคิรีเหมือน สคาฮารีป่ะ
ก็เป็นช้าง
ฮาราคิรีกับสคาฮารีเหมือนกันไหม
เขามีนารา
ไม่เหมือน
เป็นยังไงอ่ะ
คีรีเป็นช้าง สคารี เป็นน้ำกินอาหารอร่อย
ไม่ไม่ใช่ฮาราคิรีเนี่ยมันวิธีควานท้องตาย นาราคิรีถึงจะเป็นช้าง
เอามาปน
มีตั้งซาคาฮารีนาราคีรี
เหมือนกัน
อ่าแล้วก็ฮาราคีรี โอ้ เขาก็เพิ่งเขาค่อยเรียบเรียงเขาก็ค่อยจำ เขาก็มีความรู้เพิ่ม แต่ก่อนเขารู้ไม่ไม่รู้นาราฮาราคีรีเขารู้แต่
สคาฮารี
สคาฮารีกา
นาราคีรี
นา นาราคีรีเขายังไม่รู้สาขา
ฮาราคีรี
ฮาราคีรี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพระแกรองเท้าพระแก
ไม่ใช่ป่ะร้อยที่ใส่อยู่ของใครอ่ะ
ใช่แล้วเท้าเก่ามาแล้ว
ไม่ใช่โจรองเท้าเก่าพระแก
เออนี่ของพระแกเนี่ย
ลืมไปเมื่อวาน
นี่ไง โอ้
ลูกอ่าเขาจำเขาได้
ใช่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 
ใส่คู่นี้มา
อันนี้คู่นี้ของพี่ชายเขาไง
เยี่ยมหมอเปล่า
เยี่ยมเขาไม่
เขาไม่ใส่รองเท้า
โอ้ยเยี่ยมพระแกทิ้งหัวเลย
เมื่อเช้าครูทุกถามบอกรองเท้าอยู่ไหนเขาก็ไม่พูดอะไร
เขาจำไม่ได้
เขาจำไม่ได้
เมื่อวานมาเมื่อวานแล้วเมื่อวันที่ที่สี่
พี่ชายเขาจำได้
รู้ด้วย
ได้ของคืนแล้วยังไม่ถอดทิ้งนะลูก
ฟาง ข้าวเปลือก
ออกกำลังหน้าดูเลยตอนสมัยเป็นเด็กนี่ขี่หลังอย่างเดียวนะทำโม
เด็กๆถ้าให้
เออจะกองขี่
ให้เลือกกินข้าวเปลือกกับข้าวสารกินอะไร
ข้าวเปลือก
เอากินข้าวเปลือกเหรอ
ก็มันเป็นเปลือกข้าว
คนกินข้าวเปลือกกินข้าวสาร
ข้าวข้าวสาร
แล้วนกกินข้าวเปลือกกินข้าวสาร
ข้าวเปลือก
ไก่กินอะไร
ไก่กินข้าวสารไก่
ไก่มันกินทั้งสองอย่างอ่ะมันกินหมดแหละนกมันก็กินข้าวสารมันก็กินนกกินทั้งข้าวเปลือกข้าวสารเนี่ย
คนกินข้าวเปลือก
โอ้คนกินข้าวเปลือกเลยเหรอ
กินยังไง
พระเอกใช่พระเอก
พระเอกพระเอก
พระเอกมาตอดพ่อ
พระเอกหรือพระเอก พระเอกพระเอก ลูกเป็นแพะแก่
โอ้ยนก
อ๋อเหรอ พระเอกเรื่องอะไร
แม่ขโมยนะ
เอ้าทำอะไรตีทำอะไร ไม้ตีเด็กเหรอ
ทำสปริงเกอร์
อย่าแล้วเด้อ
อ๋อครับเอาอันนี้
เฮ้ยมันจะลงแม่นไปแล้วไอ้ไปเลี้ยว จะไปสขจเหรอ ก็ดีเหมือนกันเนาะ
อันนี้คือสวนอะไร
สวนสวนแม่เปลี่ยน
โอ้
สวน
เธออะไร
สวนเธอฟาคัตเตอร์
โอ้เก่งเก่งเก่งไม่ได้
โอ้โหผู้ใหญ่บ้านรู้เรื่อง
เนี่ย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 เดินแทรกไปเฉยเลย
อะไร
แกล้ง
โอ้
ทางนี้ทางนี้
เหมือนนาที
แกล้ง
นาทีฟ้าตอนขึ้นไปภูผาใหม่ๆแบบเนี้ย ไล่ชนสมณะ
ไปจูงไปอีดนะ
ไปทั่วเลย
อ๋อหมูสต๊อกรับตะเกียหมูสต๊อก
เราไม่คิดถึง
ฮะ
หมู
อ้าว
ฟ้าทลายโจรอ่ะฮะสต๊อกที่หมูเราเนี่ยเหรอฮะ
มารับเมื่อกี้นี้
เนี่ยอ๋อเหรอ
ทำไมอ่ะ
กันนี่ไง
เป็นส
อยู่ไหนอ่ะ
ฟ้างายเหรอครับ
เป็นสต๊อกเหรอ
ฟังงานค่ะ
เหรอ
ครูทุกบอกว่าสต๊อกอีกแล้วเมื่อกี้ก็เต็มบอกว่าสต๊อกอีกรอบแล้วค่ะ
โอ้
เมื่อวานยังชมเขาว่าคล่องแคล่วแข็งแรง
โอ้
ก็เมื่อวานนี้รายการตอนเย็นน่ะอุปชาดินดินพุ่งพูดว่าสต๊อกสต๊อก
ใช่ใช่เอามาให้ดูค่ะ
เป็นเลย
เอามาให้ดูคลิป
สโตรกคืออย่างนี้ขีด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 อย่างนี้คือสโตรก
สโตรกสโตรก
หายแล้วเหรอ
อันนั้นมันเส้นเส้นขอบเส้น
ได้รองเท้า
ไปแล้วเหรออาตุ๊ก โอ้
เขารถวิ่งไปกินยังไงรถเอาไปโบราณวิ่งไป ใครไปด้วยอ่ะ ใครไปด้วย
เติมเต็มคงคุณคุณนั่นน่ะ ที่อยู่ด้วยกันนะ
น่าจะเป็นพี่ติ๋มนะ
อ๋อติ๋มเหรอ
น่าจะ
เมื่อกี้นี่เองใช่ไหมเหตุการณ์
เต็มทำไมตัวยาว
ตัวยาวอ่ะ
<laughs> กินข้าว
จักรยานคันใหญ่
กินข้าวนี่กินถั่วฝักยาวเลยยาว อะไรเฮ้ยจะสิบโมงแล้วเหรอ
เก้า
เก้าโมง
ห้าสิบแปดค่ะ
โอ้ยเก้าโมงห้าสิบแปดแล้วเหรอ
โมงห้าสิบแปด
โอ้จะสิบโมงเออเนี่ย โอ้ทำไมมันไวจัง
จ้าเลย
เดี๋ยวเจอหน่วยมาแล้วเนี่ยว่าว่าเจอหน่วย
โอ้โหตอร์ปิโดเพียบ นี่ครับข้างหน้าครับ
ลูกกระป๋อมตายหมดละ
ข้างหน้าครับ อย่าว่าแต่กระป๋อมเลย เดี๋ยว น้องนายนายก็ไม่รอดเจออย่างเงี้ย เดินไป ไหวไหมน้ำหนักเท่าตัว นายนาย นายนายรู้ไหมลูกอะไรอยู่ข้างหน้า นู่นน่ะ
เนี่ยลูกอะไรเนี่ย ลูกอะไรรู้เปล่า ไม่รู้โอ้นายไม่รู้ว่าลูกอะไรเนี่ย
ลูกนี้เนี่ยลูกข้างที่เท่าไหร่ไหวไหมเอาสองคน
ลูกอะไร
ระวังมันมีขนนะ
ใช่ใช่ อ๋อ
ลูกอะไร
นี่เขียนไว้อยู่แล้วค่ะ
จักไหมเนี่ยเด็กๆ
อันนี้สิบแปด
รู้จักไหม
กูเขียนซื้อไว้อยู่เนี่ยเด็ก
มีขนเด้อเนี่ยระวังนะขนมันทิ่มใจ
อันนี้เก้า
ลูกฟักเขาเรียกลูกฟักเขียว
นี่ค่ะพระท่านคะลูกใหญ่
อ๋อเนี่ยเขียน
โอ้ยนี่สิบกว่า
อันนี้สิบเอ็ดกิโลนี่หกโล
ลูกใหญ่สิบกว่า โอ้โหนี่เบิ่มกับเพื่อนเลยตรงกลางเนี่ยลูกกลางนี่เบิ่มกับเพื่อน สิบแปด
สงสัยนี่ขึ้นเวทีแน่นอนเลยนี่
สิบแปดสิบห้าสิบสี่
นี่เขาเตรียมขึ้นเวทีนี่เขาเตรียมขึ้นเวที
เรามือ
โอ้นี่เอาเนี่ยไปไปไปวางปันสุกเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวไปวาง กระท่อมปันสุกแล้ว
ใจไม่ถึง เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้โชว์กันหน้าเวทีกันค่ะ
สงสัยขึ้นเวทีเลยนี่เขาเตรียมไปแล้วเนี่ย
ปันสุกนี่ยังใจไม่ถึง
ไปไปนี่ดีกว่า
สาวเจอมดแดงตรงนี้
ใช่จนบริษัทเขาได้ยินเสียงนี่เขาก็เปลี่ยนแล้วนี่บริษัทใหม่เนี่ย
ตลกมันแห้งมากเลยอ่ะ
แล้วก็ไปถามเนาะ
ตายแล้วเขาก็เอาเนื้อไปทำน้ำไปเอาทำน้ำยาไงน้ำยาข้าวปุ้น
ต้มยำต้มยำ หมู ลูกหมูลูกหมู แม่หมูไม่กลับมา
ไปตากแดดแล้วมันจะ
เออตากแดดแล้วมันจะตัวแดงนะมัน
แม่หมูไม่กลับมาเหรอ
ยิ้มตัวดำเลยเหรอ
ห้าม ห้ามไม่ให้เขาถลายลงไป
รถพัง
อะไรก็ไม่รู้ต่ออะไรต่ออะไรทิ้งกันเต็มไปหมด เศษขยะทั้งนั้นเลยเนี่ย
มีเศษขยะ หอมจะตาย โอ้มันหอมจะตาย
เอาสบู่มาทำ เอาเป็นสบู่ดีกว่า น้ำมูชอบกินแกงถั่ว มาเยี่ยมชอบกินถั่ว แต่น้ำมูชอบกินแกงถั่ว
ห้าล้านเม็ด
โอ้
ขาดเจ้าเปี่ยมกินยังไง
เปี่ยมไปท่าฉา ไม่ เปี่ยมขึ้นรถไปแล้วผมก็เห็นเมื่อเช้า ไปท่าช้าง
ขึ้นรถไปแล้วไปท่าช้างอ๋อไปกับแม่ ไปท่าช้างไปเกษตรกรรม ตรงป้าหมูฟ้าไงขึ้นรถเหมือนกัน
โอ้เป็นยังไง
ไปโรงพยาบาล
นั่นแหละ
ท่าไหนแล้วเนี่ยใครไปด้วยก็ไม่รู้เนี่ย
เดี๋ยวก็มา กลับมาแล้วมาเป็นมนุษย์พืชแล้ว
มีใครเดินมาใครเดินมา จากเปล่า จากเปล่าจากเปล่าใครมา
ทดลองแล้วเช้าโอเคค่ะรู้เรื่องดี
อะไร
แต่เอกสารที่ท่านตรวจเมื่อวานนะคะ
โอ้โห
โอเครู้เรื่องดี
น่าดี
สนใจว่าเป็นเรื่องที่สนุกน่าสนใจ
อ้าว ทำต่อไป
ขับขี่รถจักรยานเก่งนะ
ตั้งแสนดินนะขาดเปลี่ยนไปคนหนึ่งจริงๆด้วยครับ
เออ
ไอ้ที่ท่านถามผมผมก็เออนึกไม่ถึง
ไปไหนอ่ะแบบไม่เปลี่ยนอ่า
ท่านถามผมผมว่าผมว่าครบขาดไปหนึ่ง
ควาย
เออต้อง
ควาย
เลยเงียบไปหน่อยนึง เออครับมาในเสียงดัง
เออขาดเปลี่ยนไปคนหนึ่งผมลืมไปเลย
พุทโธ เขาขอได้ไหม
ไป แล้วแกเขาบอกว่าเขาจับครูตุ๊กไม่ไม่ไม่มิดเลยเขาว่างั้น ดูเขาจับเลย
อ๋อ
จับครูหนูออกครูไม่ไหวว่ะ
ก่อน ออกไม่ก่อนออกไม่รอบ ออกไม่รอบ
โอบไม่รอบ
รอบเอว อย่างนี้ต้องต้องสองคนโอบ
เขาบอกว่าหนูโอบโอบครูไม่รอบตัวตก
สองคนโอบ สองคนโอบ
จับได้จับได้แค่ชายเสื้อ
ต้องเน้นมากก็ได้
อีกหน่อยพระแกก็เอาโตๆอย่างที่เนี่ยอย่างคุณตุ๊กนี่แหละ
คุณเขาก็คล้ายๆคุณตุ๊ก
กินเก่งด้วยนะตะแก
อ๋อเหรอ เดี๋ยวเจอกันพอดี
โยคะ
ไม่ใช่โยคะจะไปเป็นสี
ใครอ่ะใครรอ
เอาหมองมาแล้ว แต่ว่าไม่ใช่วันนี้นะมันจะคุยกันก่อน
โยคะโย
แล้วเขาจะขึ้นมาวันนี้
เขาอยู่รออยู่นะฮะ
เดี๋ยวดิอ๋อ
เขาอยากมาคุยว่าจะทำยังไงกัน
เขามา มาทำไม่นั่น ไปทำในปั้นกระถาง
อ๋อปันเขาเขาไปทำอย่างอื่น
ขอทางรถด้วยค่ะ
ไปพอดีอ่ะ
เสียงมันไม่ค่อยได้ยิน
รถไม่มีเสียงนี่ พวกนี้ อีกหน่อยมันไม่มีเสียงเดี๋ยวมันวิ่งชนกันแหลก
เด็กๆหลบหน่อยลูก
ระวังระวังระวัง
มาหาหลวงปู่มาหาหลวงมาหาหลวงปู่แล้ว มามา โอ้โหที่สวยจังเลย
ลุยน้ำ
มีที่ไหนน้ำเขายังไม่ได้เปิด
เด็กๆรู้ไหม เมื่อก่อนบ้านลาดเรานี่เป็นสวนสัตว์มีสัตว์เยอะแยะมากมายเลย แล้วต่อมานี่มันดื้อ
ไม่ไทยโยคะกับโยเกิร์ตอันไหนดีกว่ากัน
มันดื้อเลยถูกสาปกลายเป็นหินเนี่ยนะ
เยี่ยมฟัง
ใครใครดื้อระวังมีแมวน้ำแมวน้ำดื้อ กลายเป็นหินเลย
ถูกสาป
ลุยน้ำกัน
การค่ะ
ระวังเถอะใครดื้อๆถูกสาปอย่างเนี้ย
เห็นเลยนะ
อ่า
เอ๊ะหลวงปู่ถูกสาปหรือเปล่านี่ยืนอยู่ข้างหน้า
ใคร
โอ้ยยิ่งกว่า
ลุยน้ำเลย
หลวงปู่กลายเป็นทองแดง ทองเหลืองทองเหลือง ไอ้ทองเหลืองทองแดงทองแดง
ทองเหลืองทองเหลือง ทองเหลืองไม่ใช่ทองเหลือง
เอาไปทางนั้นด้วยดิ
ไม่ลงน้ำลูกไม่ลงน้ำมาทางนี้ครับ ใครเอ่ยโมหรือใคร เปียกลูกเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปชั้นสี่ลูกไม่เล่นน้ำนะ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปดูงานวาดรูปก่อน เคลียร์ เราไม่ย่ำน้ำนะครับลูกเท้าเพื่อน ครับครับ
ไปทางทางไหนเด้อ
หิวน้ำ
อยู่น้ำแล้ว
น้ำอะไรนะ
จน
นี่อ่ะ
หัวแตก
เข้าไปทางนี้ครับ
เด็กแก้ว
ครับ
ฮะ
ทางนี้มันมีลูกเผือกขวางหน้าอยู่
อะไรอ่ะ เด็กแก้ว
ระวังมือระวังมือระวังมือ
ครับ
อย่าไปเหยียบบรรณาเศษแก้วอ่ะ
เกือบตายนะ เกือบตายนะ เกือบเล่นนะเกือบกระโดดนะ กระโดดแล้วนะ มันก็ดีนะ เดินไปแล้วนะ ไก่จิกไปไม้แล้วนะแขนขาดมันก็ดีเหมือนกันนะ
เออ
เห็นเผือกแล้วมันก็ดีเหมือนกันนะ เออเนอะ ใช่ เนอะดีเหมือนกันเนอะเปียกน้ำอ่ะเนอะ เออใช่ เออไม่ มันดีน้ำทำไม มันก็ดีเหมือนกันนะ
อ้าวจบ สถานีสุดท้ายแล้วแยกกันเดี๋ยวหลวงปู่จะขึ้นกระบวน
เขาจะขึ้นไปด้วยฮะ
เด็กจะขึ้นไปด้วยเหรออ่าไปงั้นขึ้นเปิดลิฟต์โอ้เต็มลิฟต์เลยเร็ว มาเต็มลิฟต์เลยขึ้นมา
มาแล้ว มาแล้ว
รอก่อนนะ
หิวน้ำนะ
อยู่น้ำแล้วเหรอ
ไก่เอาไก่ชนเฉย
อ้าวเข้าไป
โอ้ยไปชนสมณะดิ
เข้าไป อ้าวเข้าไป เอาเธอเข้าไป
ไปเฉยเลย
มาพร้อมคุณตุ๊กลูกเข้ามาลูก
อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้ามา
มาเถอะมาเถอะอยู่เถอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ้าวเข้ามาเข้ามา
ก็ดีนะ
ลงอยู่คนเดียว
ขึ้นไปอีกรอบมันจะขึ้นไปหาเปีย
ไป มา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  มาให้หมด
มานี่มานี่
ว่า อันนี้มาบังธรรมนะให้นี่นี่นี่เหลืองใหญ่
โอ้ยเยอะมากหายใจไม่ออก
ไว้อย่าให้โดน <laughs>
ตายแล้ว
ขนาดนั้นหรอก
ตายแล้วไอ้ลิฟต์เร่งความเร็วให้หน่อยดิ ลิฟต์เปิดแอร์ไม่รู้ว่าใครมาทับเท้าเรา
น้องโมถูกทับเท้า
ลิฟต์เปิดแอร์
ในนายนี่ไม่พูดเลย
เร็ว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 หายใจไม่ออก
เฮ้ย
หายใจออกอยู่
ไม่ใช่หายใจไม่ออกเราหนวกหู เอ้ย อ่ามามานะอ้าวลุงเปียเขาจะจัดการให้ดูทำอะไรเนี่ย ลุงมอง แล้วลุงมองเขาจะจัดการให้ทำอะไรเนี่ยเพ้นเลย
เข้าแถวเข้าแถวเข้าแถว อ่ามาเข้าแถวกันก่อนอ่าดู
เอา โอ้โหทีนี้ได้ศิลปินเยอะเลยทีนี้
โอ้โหลูกตาเลย
แล้วเซ็นชื่อด้วยนะ ก็ใครเขียนเสร็จแล้วเซ็นชื่อด้วยนะว่าของใครของใคร
เดี๋ยวอยู่กับลุงมองอยู่ลุงมองก่อนเดี๋ยวลุงมองอยู่นี่
กระดาษทุกคน
ลุงมองนี่
นี่กระดาษยักษ์
เตรียมเตรียมมีผู้กัน
โอ้โหจะสิบเอ็ดโมงแล้วเลยเนี่ย
ผู้กันยักษ์ดูดิผู้กันยักษ์มาก เนี่ยผู้กันยักษ์มาก ใช้น้องผู้กันดีกว่า
ยาไหม
ได้น้องผู้กัน
น้องผู้กันอ่ะ
ใช่น้องผู้กัน
มีอีกนะมีอีก เห็นเฮโต
มีทุกอย่างนะคนชื่อผู้กันด้วย ผู้กันก็มีคนชื่อผู้กันก็มีเอ้า ดินสอก็มี
ได้ โอ้ยอยากทาเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยววันเสาร์เดี๋ยววันเสาร์เดี๋ยวฝึกไอ้นี่เขียนนี่ก่อน
โอ้โหแจ๋วเลย
โอ้โห
โอ้โหอย่างดีอย่างเออย่างเอ
ทำอย่างลูก
ของใหม่เลย
ดังครูยัง
ของใหม่ไม่ได้
ดังคุณครูยังลูก
เออ
ใช่จริงเลย
อยาก อยากให้ลอง ฝึกหมายถึงว่าลองลองเขียนลายเส้นอะไร
คือเดี๋ยวจะมาเขียนพื้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะ
จะซีหลอกมาให้
แต่เด็กพวกนี้เขาก็มีพื้นฐานว่าเพราะว่าเราทำ
วอร์มวอร์มมือแล้วก็พอวัน
ไปไปดูบ้านครูเดี๋ยวฝาฝาผนัง แต่ว่าเล่นสี
ทาที่ตรงไหนก็ตรงนี้แหละครับ
ตรงนี้ครับ paint สีใส่พื้นเลยครับ แต่ว่าจะทำของ
ด้วย เออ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  นี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาเอาจับน้อยๆมา
โอ้ยเดินดีดีดี
ไก่ ให้เอาไปให้คุณยายพ่อแก คุณยาย
นี่เลยโอ้โหเก่งมากเลย
คุณยายพ่อแก ไปเอา เอาขวดเล็กเอาขวดเล็ก
อ่านี่นี่
เอาขวดเอาขวดนี้
อ่าขวดนี้ขวดนี้อ่าเดี๋ยวมีขวดนั้นนานนะกว่าจะได้เอานี้ก่อนเออ
เนี่ยขอดู ขอขวดเล็กเนี่ยขอขวดใหญ่
อ้าวอ่าขวดเล็กใครขวดเล็ก
เอาขวดเล็กขวดเล็กอย่างนี้
ขวดเล็กอย่างนี้เลยนะ
เอาขวดใหญ่
อ่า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 เอาครูเอาขวดเล็กอย่างนี้ใช่ไหม เอา